อเดโมลา ลุคแมน มาเทอุส คุนญา สองอาวุธใหม่ปีศาจแดงฤดูกาลนี้ ฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญกับปัญหาหนักผลงานไม่เข้าเป้ารั้งอันดับ สิบสี่ ของพรีเมียร์ลีกยิงได้เพียง สามสิบเก้า ประตูจาก สามสิบสี่ นัด ปัญหาหลักอยู่ที่แนวรุกที่ขาดความคมในการจบสกอร์ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ปีศาจแดงวางเป้าหมายใหม่คืออเดโมลา ลุคแมนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของผลงาน สิบแปด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ช่วยอตาลันตาคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและติดโผเข้าชิงบัลลงดอร์ปีล่าสุดแมนยูไนเต็ดเตรียมเปิดโต๊ะคุยโดยตรงกับลุคแมนในเร็วๆนี้ท่ามกลางการแข่งขันจากบิ๊กทีมอย่างบาร์เซโลนาลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและเชลซีโดยอตาลันตาตั้งค่าตัวไว้สูงถึง หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านยูโรขณะเดียวกันทีมยังเร่งปิดดีลมาเทอุส คุนญาดาวเตะวูฟแฮมตันด้วยค่าฉีกสัญญา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์โดยมีแผนใช้เป็นตัวทำเกมหมายเลขสิบส่วนลุคแมนจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกในแนวลึกการเสริมสองแนวรุกนี้สะท้อนแผนใหญ่ของรูเบน อโมริมที่ต้องการรีเซ็ตระบบเกมรุกของทีมใหม่ทั้งหมดอย่างไรก็ตามพอล สโคลส์อดีตตำนานของทีมเตือนว่าดีลของคุนญาอาจไม่ใช่ทางแก้ทั้งหมดและแมนยูไนเต็ดต้องเลือกนักเตะให้เหมาะกับแผนระยะยาวที่สุดซัมเมอร์นี้จึงเป็นบททดสอบสำคัญว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพลิกสถานการณ์ตัวเองได้หรือไม่ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ดอทฟุตบอล